สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทีมงาน wat caf'e ของเรานะคะ ก็มาอยู่กันที่ถนนรามคำแหงนะคะ กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ วันนี้ฝนก็อยู่กับพี่วัดนะคะ สวัสดีพี่วัดด้วยนะคะ
ดีครับ
เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้
ไม่ได้หยุดเลยครับตั้งแต่เช้า7 โมงโหลูกค้าเยอะมากครับ
ลูกค้าเยอะมากนะคะ
ผลตอบรับดีเยี่ยมเลยครับ
ก่อนหน้านี้พี่วัดเคยชงมาบ้างไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยชงเลยเนาะ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะคะ
ใช่ครับ
แล้วสูตรชงของเราง่ายไหมคะ
ง่ายครับง่าย
วันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเข้าไม่ขาดสายตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ เราเริ่มตั้งร้านกันตั้งแต่7 โมงนะคะ
ใช่ 7 โมง
คาดเดาว่าวันนี้ชงไปประมาณถึง100ไหมคะ
ไม่น่าถึง
ไม่น่าถึงเนาะก็
ถึงไหม
เกือบ100ถุงแล้วค่ะ
จริงเหรอ่ะ
<laughs> จริงค่ะนะคะน้ำแข็งหมดประมาณเกือบ
<laughs> เยอะจัง
ลง5ประมาณ 7-8 กระสอบนะคะ
โอ้โห
ที่ 7-8 กระสอบที่
คือยืนอย่างเดียวไม่รู้เรื่องเลยครับ
<laughs> อย่างเดียว
คือแบบ ถาโถมเข้ามาแบบงงมาก
ถาโถมเข้ามา คือต้องบอกว่าลูกค้าเข้ามาเยอะมากนะคะ
<laughs> ใช่ครับ
ทำเลตรงจุดนี้นะคะ เป็นทำเลฝนถือว่าเป็นทำเลดีมากเลยที่มานะคะ เช้าจะมีร้านโจ๊ก
ใช่ครับ
อยู่ข้างๆนะคะแล้วก็
มีปลาท่องโกะด้วยฮะ
มีปาต้องโกดูขายดีมากเลยนะคะตรงนั้น
ใช่ครับ
ตรงนี้เขาเป็นคอนโดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเป็นโครงการลุมพินีฮะลุมพินีบดินทร์เดชา
แล้วมี ประชากรที่มีคนที่อาศัยอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ
เอาจริงๆลุมพินีนี่มีหลายตึกมากเลยนะครับ ตึกละ8ชั้น
โอ
<laughs> ประมาณนั้นครับ3,600
้ 3,600 ห้อง คือวันนี้ฝนเห็นลูกค้าลงจากตึกแล้วก็มามุ่งหน้ามาที่ร้านเราเลย
ครับ
นะคะ ก็คือเยอะมากนะคะ พี่วัดได้ชิมหรือยังคะ
ชิมแล้วครับ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยรสชาติ
อร่อยครับรู้สึกติดใจตั้งแต่ไปชิมแล้วครับแล้วก็เลยสนใจซื้อแฟรนไชส์ของทาง
ค่ะ
wat caf'e ครับ
ครั้งแรกพี่วัดไปชิมมาจากที่ไหนเอ่ย
ที่ ศูนย์เลยครับที่สุพรรณเลยครับผม
เดินทางมุ่งหน้าไปสุพรรณบุรีเลย
บ้านผมอะอยู่สุพรรณอยู่แล้วครับผมเป็นคนสุพรรณอยู่แล้วครับผม
อ๋อ เป็นคนสุพรรณอยู่แล้ว
แล้วก็คือทุกอย่างมันลงตัวกับ wat caf'e มากตัวผมเองก็ชื่อวัดอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ชื่อวัด
มันลงตัวที่สุดเลยครับผมก็เลยสนใจ
ค่ะ อันนี้เป็นเจ้าของสาขาด้วยนะคะ ตกใจว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> นะคะพี่วัดเองนะคะก็ได้ชิมรสชาติแล้วก็ตัดสินใจเป็นคน่สุพรรณบ้านเรานะคะ
ใช ใช่ครับ
แล้ววันนี้พี่วัดเลือกรับชุดไหนมาคะ
ชุด25,000ครับผมเป็นชุดตั้งโต๊ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่เป็นชุดวัตถุดิบอุปกรณ์พร้อมขายนะคะ
ใช่
ขออนุญาตให้ทุกท่านดูบรรยากาศนะคะด้านหลัง
ลูกค้าเข้าไม่ขาดสายจริงๆครับ
<laughs> นะคะรู้สึกยังไงบ้างคะกับบรรยากาศนี้
โคตรปลื้มปริ่มเลยครับรู้สึกแบบโหที่ยืนสองสามยืนเป็นไม่ใช่ 3 ชั่วโมงสิ
โอ้ไม่ 2-3 ชั่วโมงนะคะตอนนี้บ่าย
เออตั้งแต่7 โมงนี่กี่โมงแล้ว เป็น5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแล้วนะครับยืนอย่างเดียวเลยโอ้โห
ค่ะ
สุดยอดครับ
คนก็คือมาต่อคิวต้องจดออเดอร์แบบนี้เล่ยนะคะ
ใช วันนี้ไม่จดคือพลาดครับ
ผ่านมา <laughs> พี่วัดคาดหวังไหมคะว่าพอเปิดร้านมาแล้วจะมีผลตอบรับขนาดนี้
<laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นช่วงๆของเขาแต่นี่คือเข้ามาแบบตลอดเลยใช
ค่ะ เข้ามาตลอดเนาะ
่
เรียกได้ว่าลูกค้าเรา ที่มาซื้อวันนี้มีหลายกลุ่มมาก
ใช่ครับ
มีทั้งคนทำงานพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่แถวนี้แล้วก็คนที่พักอาศัยอยู่ที่นี่เนาะ
ใช่ วันหยุดใช่
วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ด้วยใช่ไห่มคะ
ใช
ถ้าวันธรรมดาคนจะเยอะกว่านี้ไหมคะ
ผมว่าน่าจะเยอะกว่านี้นะครับวันธรรมดาช่วงเช้ากับช่วงเย็นอะไรเงี้ยคนน่าจะเยอะกว่านี้ครับ
ถือว่าเลือกทำเลได้ดีมากอยู่ในกรุงเทพแบบนี้ฝนอยากรู้นิดนึงค่าเช่าที่แพงไหมคะ
ก็พอประมาณนะครับแพงอยู่ใช่
พอประมาณแพงอยู่ บอกได้ไหมคะว่าประมาณเดือนละเท่าไหร่
<laughs> 7,000ครับ
โอ้โหค่าเช่าที่เดือนละ 7,000 บาท
ครับผม
แต่ทำเล สุดยอดค่ะนะคะก็ถือว่าต้องลองดูว่า จะเป็นแบบ ออเดอร์เยอะไหมเพราะว่าบางที่เนี่ยคือวันหนึ่ง200 300ถุง
ครับผม
นะคะ
วันนี้จะถึงไหมครับ
คาด วันนี้ ถุงจะ100ถุงแล้วค่ะแล้วก็แก้วอีกประมาณ50ใบประมาณนี้ประมาณ150แล้วณตอนนี้นะคะ
<laughs> ครับผม
แล้วก็ที่นี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
ผมตั้งใจไว้จะเปิดสัก7 โมงครับ7 โมงปิดก็1 ทุ่ม
ค่ะ พี่วัดขายเอง
1ถึง 2 ทุ่มใช่ครับถ่ายเอง
ขายเองด้วย
แล้วก็มีเพื่อนๆช่วยสองคนเนี้ยครับทีมงาน
ทีมงานช่วย
ใช่
จะบอกว่า
ขายกันสามคนเนี่ยครับ
ขายกัน3คนเลยที่นี่นะคะ
ใช่
เตรียมพร้อมรับมือลูกค้าเต็มที่
ใช่ครับ
<laughs> เพราะว่าลูกค้าเยอะมากๆนะคะแล้วก็ถ้าคนที่จะมาที่นี่มาถึงว่าจะมาชิมร้านพี่วัดเนี่ยพิกัดร้านพี่วัดอยู่ตรงไหนคะ
เข้ามาในซอยรามคำแหง 43/1 ครับผม
ค่ะ
ประมาณ100 เมตรมั้งครับ ข้ามสะพานคลองแสนแสบมา
ค่ะ
อยู่ทางซ้ายมือครับก่อนเลี้ยวเข้าขวามือเข้าคอนโด คอนโดลุมพินีครับ
คอนโดลุมพินีก็
ใช่
ถือว่าเป็นจุดเด่นป้ายคือเด่นชัดมากนะคะร้านจัดสวยงามเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้นะคะฝนให้พี่วัดช่วยฝากร้านนิดนึงค่ะ
ใช่ครับผม ครับผมก็ <laughs> อยากจะ ลูกค้านะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมเรียนเชิญนะครับ wat caf'e นะครับตั้งอยู่ตรง
ค่ะ
ตรงข้ามลุมพินีคอนโดนะครับผมในซอยรามคำแหง 43/1 ครับ
ค่ะแล้วก็นะคะฝากทุกท่านด้วยนะคะที่นี่ร้านพี่วัดเองนะคะก็เป็นสาขาที่
ครับผม
1752 นะคะอยู่ที่ถนนรามคำแหง
ครับ
43/1 นะคะเข้ามานิดเดียวนะคะหรือหาไม่เจอก็
ครับ
search ที่ Google Map ได้เลยนะคะเราปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะคะสร้าง
ครับผม
Street View มาถึงเจอหน้าร้านเราเลยนะคะวันนี้ฝนกับพี่วัดก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มาแบบหนาแน่นและต่อเนื่องทั้งวันนะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะคลิปจากช่อง
ครับ ครับผม
YouTube ของ wat caf'e เราด้วยนะคะขอบคุณพี่วัดด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ จะมีบอกเลยว่าชาแดงสามารถผสมได้2รอบนะคะชาเนี่ยใช้ได้2รอบรอบที่1ใส่ชา5ช้อนเวลาตักก็คือตักคูณไปเลยค่ะไม่ต้องเคาะไม่ต้องสะบัดตัก อย่างนี้เลยอ่ะอันนี้เดี๋ยวคือตัก ใส่ลงไป5นะคะ ขอดูมือด้วยค่ะโอเคค่ะสวย มาเหมือนเดิม
เรื่องมันหกนี่มันเรื่องธรรมดาถูกไหม
เป็นเรื่องปกติมากเลยค่ะชักมาปีนี้ปีที่11แล้วค่ะหกทุกวัน หลักการของการชักชากาแฟก็คือต้องการแค่ให้เทแบบนี้ค่ะกลับไปกลับมา ให้น้ำร้อนไหลผ่านชากาแฟเยอะๆเท่านั้นเองถ้ามีเศษรอบๆนะคะอันนี้ที่เทผลได้เราโทษนะคะถ้าเป็นปากกาแบบนี้เนาะเราสามารถเอาปากกาวาดขอบเก็บเศษชากาแฟได้
แก้วไปอีก
ค่ะอีก
ถูกไหม
ได้ค่ะ ถ้าใหม่ๆจะเป๊ะมากเลยนะคะตรงขีดถ้าหมุนได้เลยหน่อย <laughs> ก็จะถึงแก้วพอดี เสร็จแล้วก็คนน้ำตาลให้ละลายแล้วเติมนมข้นนมสดอย่างละ1